สวัสดีครับ พามาเบิง พ่อพันธุ์สายต่างนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาถามประวัติกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวเลยครับผม
ครับผมโตพิรพัฒน์ฟาร์มครับ
ที่อยู่อยู่วงเนี่ยครับ
ที่ตั้งกับ บ้านวังบัว ตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนา นครนายก
ครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นมาจังไดครับสายเขา
ตัวนี้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ชื่อว่าตีใหญ่ครับ ตีใหญ่เป็นลูกพ่อโกหัง
ครับ
สายแม่ก็เป็นสายแม่เป็นลูกเจ้าโอเค
ครับ
เป็นจับเลือดร้อยทั้งสายพ่อสายแม่
ก็ถือว่าเป็น อายุกี่ปีครับ
สี่ปีสองเดือนครับ
สูงเท่าใดแล้วครับตัวนี้
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เบิ่งตานะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งลำตัวนะกระดูกนี่ กระดูกแข้งขานี่ใหญ่นะครับ ถ่ายกว้าง ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวให้กินให้กิน
เพิ่นอยากเข้าคอกนะครับ
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินให้กินเดี๋ยวให้กิน
อายุสี่ปีกว่านะครับ อยู่ไก่กล้วยนะครับ ไข่สวยนะครับพี่น้องเนี่ย ไข่สวย
กินกล้วยแล้วมานี่มานี่มา
อ่า
มามา อันนี้
เชื่องนะครับ
อันนี้
ถือว่าเป็นลูกโกหั่งที่ เขานี่เป็นเอกลักษณ์ของพ่อเลย
ครับ
นะครับ
กระดานเขากว้างสิบสี่นิ้วครับ
นี่นะครับ ผู้ใดอยากเห็นว่าสิบสี่นิ้วใหญ่ปานใดเอาไม้บรรทัดมากางเบิ่งนะครับ
ครับ
เขาสิบสี่นิ้วนะครับ กับหัวใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว น่าจะเดือนสองเดือนได้เห็นผลงานนะครับ
ครับผมเริ่มเห็นผลงานตอน อ่าบ่เกินเดือนธันวาก็มีทายาทชุดแรกๆออกมาแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะ
คอยมารุ่น ลูกรุ่นทายาทนำกัน
ครับ
ว่าสิเป็นแบบใดว่าสิจ่ายลูก ผ่านบ่
<laughs> เดี๋ยวรอน้ำเชื่อเป็นยังไงครับช่วงนี้
ครับน้ำเชื่อรอบแรกรีดตอนแรกหมดไปแล้วครับ
ครับ
ก็สิรอรีดน้ำเชื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนี่ครับ ช่วงนี้กำลังเก็บตัวไว้รีดน้ำเชื่อเดือนหน้าครับเดือนพฤศจิกา
อ๋อ
จะรีดน้ำเชื่ออีกครับ
ขายจังไงครับ
ชุดละ สี่พัน บาทครับสิบสองหลอดครับ
ก็ประมาณโดนละสี่ร้อยนะครับ
ครับผมครับผม
สิบแถมสองนะครับ
โอ้บ่พอใจเอาให้หมดซะมา หมดสันบ่แล้วมา
<laughs> นี่นะครับ อุ่นใหญ่นะครับพี่น้องยาวพร้อมนะครับ แสงบ่ค่อยดีนะครับ ก็รอติดตามนะครับ
รอชมผลงาน
ครับ เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ครับอ่าทางเพจกับ พิรพัฒน์ฟาร์มครับ
ครับ
เบอร์โทรกับศูนย์ แปด สอง สาม สาม ห้า แปด หก สอง สาม โตครับผม
ครับ
ติดต่อได้ครับ พูดคุยปรึกษาเรื่องสายตางคุยกันได้ครับ
ติด ครับ
เราให้คำปรึกษา
นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง
มัก ตัวจริงกับมาเบิงมาส้ม
นี่นะครับ
มาครับ
มาเที่ยวมาเล่นได้นะพี่น้องปรึกษากันได้นะครับ
ครับมาเที่ยวครับ เมืองนครนายกครับ
นะครับ ก็ฝากติดตามนะพี่น้อง